บะหมี่มาเฟียที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิต ของโกเป๊ก ไม่ลองไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตกเทรนด์วันนี้ผมเลือกเผ็ดมาก plus one นะครับ ข้างในซองก็จะมีเส้นอย่างดีเลยนะครับรวมถึงซอสปรุงรสนะครับ แบบเข้มข้นนะครับ มีหอมอบแห้งด้วยแล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับ น่าจะเป็นน้ำมันเนาะท็อปปิ้งก็จะเป็นไข่นะครับ แล้วก็จะมีไส้กรอกนะครับ double cheese ลวกเส้นพอประมาณนะครับ ตามใจชอบเลย ง่ายๆครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทเครื่องปรุงรวมไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ซอสไปเลย ผมชอบเผ็ดๆนะครับ ใส่เต็มที่ 100% ไปเลยนะครับ ตามด้วยหอมอบแห้งนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะมาคนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยท็อปปิ้งนะครับ จะเป็นไข่ไม่สุกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีไส้กรอก double cheese นะครับอุ้ย โคเลโคเลคนเข้าไป คนเข้าไปให้เข้ากันนะครับกลิ่นหอมเตะจมูกมากเลย เส้นดีมาก โอ้ยสีสันน่ารับประทาน ป่ะอดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ น้ำลายแตก โอ้ย สีสันน่ารับประทานมากเลย มันจะอร่อยจริงหรือเปล่า มา สมชื่อบะหมี่มาเฟียไหมอ่ะ มาดูกัน เราจะต้องกินให้ได้ แบบมาเฟีย <laughs> โอ้ย เอ้าคำแรก เส้นเขาดีจริงๆเลยอ่ะ ว้าว รสชาติน้ำซอสไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ชอบมาก อุ้ย ยิ่งมีท็อปปิ้งแล้วด้วยนะครับ โอ้ยกินเส้นไปก่อนนะครับ ท็อปปิ้งค่อยทีหลังนะ โอ้ยเครื่องปรุงเด็ดมาก ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ของเขาดีจริงเฮียเป๊กโกเป๊กของเรานะครับ โอ้ยจัดเต็มมากเด็ดมากเลย โอ้ย กดไลค์กดคอมเมนต์ไปตามกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศจ้า